Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับไผ่โตโยต้าชัวร์อีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้ บรรยากาศดีๆนะครับวันนี้เรามีรถ test drive ตัวใหม่มานำเสนอเลยนะครับบอกเลยว่าไมล์น้อยมากนะครับไมล์หลักพันนะครับลูกค้าอันนี้ไมล์หลักพันรถ test drive แท้ๆเลยนะครับรถใหม่ราคาหลักล้านนะครับเดี๋ยวจะแจ้งราคาท้ายคลิปกันนะครับวันนี้เรามีตัวนี้เลยที่ภูมิใจนำเสนอนะครับเป็นเครื่อง 1.8 Hybrid High นะครับ Toyota Altis นะครับตัวท็อปสุดนะครับของ Altis นะครับเป็น รถ test drive แท้ๆนะครับบางคนสงสัยรถ test drive คืออะไรนะครับรถ test drive นะครับคือรถทดลองขับนะครับรถทดลองขับคืออะไรนะครับรถทดลองขับคืออย่างสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับน้องๆอยากไปดูรถใหม่นะครับอยากดูรุ่นนี้อยากดู สมรรถนะคันนี้นะครับเขาจะพาทดลองขับคันนี้นั่นเองนี่คือรถ test drive นะครับเอาบางคนบอกว่าเอาถ้างั้นรถ test drive ก็ขับหนัก ใช้งานหนักจริงๆไม่ใช่ครับรถ test drive คือบางทีเขาพาขับแค่ในโชว์รูมเท่านั้นเองนะครับคือน้องๆรถใหม่เลยนะครับใครซื้อรุ่นนี้ได้รุ่นนี้ไปคือเทียบเท่ารถใหม่ได้เลยนะครับ warranty รถใหม่เหลือครบนะครับ มาไม่พูดเยอะแล้วดูคันนี้เลยนะครับตัวนี้เป็น Toyota Altis 1.8 Hybrid High นะครับตัว Hybrid นะครับสัญลักษณ์ Hybrid นะครับปี 2019 นะครับไมล์น้อยๆนะครับแค่ 6,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าออกสีฟ้าฟ้ามุกนะครับฟ้ามุกเมทัลลิกดูใกล้ๆเนี่ยจะเป็นฟ้าอ่อนๆนะครับพอเจอแดดนะครับจะมีสีมุกนะครับเป็นระยิบระยับให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับสัญลักษณ์สีฟ้านะครับตัวนี้ของ ไฮบริดนะครับมีไฟ LED แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้านะครับโลโก้ขนาดใหญ่นะครับสัญลักษณ์ของไฮบริดจะมีสีฟ้าเข้ามาแซมด้วยนะครับลูกค้านี่นะครับก็คือให้ลูกค้าเห็นว่านี่คือรถไฮบริดนะครับบางคนยังไม่เข้าใจนะครับว่ารถไฮบริดคืออะไรรถไฮบริดจะมี2เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์น้ำมันและเครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับมา อันนี้องค์ประกอบโดยรวมนะครับจะเป็นรถเก๋งซีดานนะครับขนาดใหญ่นะครับสามารถขับขี่ทางไกลได้นะครับสบายๆเลยจากหัวจดเท้านะครับจะมีสรีระ ใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าจะรีดลมนะครับออกแบบหลักกลศาสตร์นะครับรถรุ่นใหม่ๆนะครับจะรีดลมจากหัวจดเท้านี่ก็คือลดแรงต้านได้นะครับรูปทรงเป็นเหลี่ยมเป็นสันมากขึ้นนะครับ เป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับดูดุดันดูพรีเมียมดูสวยงามเลยนะครับตัวนี้ยางให้มานะครับเป็นยางมิชลิน 205/55 R16 นะครับ น็อตให้มา 5 รูเลยนะครับ สัญลักษณ์ไฮบริดนะครับ นี่แปะโลโก้ข้างๆเลยนะครับ หูกระจกนะครับ มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ นี่เลยสวยงามนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีคิ้วโครเมียมตัดกับสีรถนะครับ ให้มันดูพรีเมียมเป็นดูเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ มือจับเป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกค้า ยางหลังก็ให้ยางมิชลินมานะครับ 205/55 R16 นะครับ ถือว่าเป็น ยางที่เกาะถนนทีเรียมเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาพามาดูด้านท้ายนะครับ ลูกค้า ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเป็น ไฟ LED ขนาดใหญ่นะครับ ออกแบบโลโก้มาสวยงามเลยนะครับ ดูไกลๆเนี่ยนึกว่า Transformer เลยนะครับนี่นะครับ มีสัญลักษณ์เป็นรูปเพชรนะครับ มีไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ ดีไซน์รุ่นใหม่ๆนะครับ จะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ ถือว่าให้มาครบเลยนะครับ สัญลักษณ์ ตัวโลโก้สีฟ้านะครับ นี่ให้มาเป็นสัญลักษณ์ไฮบริดมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ ลูกค้าเซ็นเซอร์หลังให้ 2 จุดนะครับ ที่สำคัญมี กล้องส่องหลังให้นะครับ เวลาถอยนะครับจะขึ้นภาพด้านหน้าให้เลยนะครับ ถือว่าให้มาครบครันนะครับสำหรับรถไฮบริด นะครับ Toyota Altis คันนี้มาเดี๋ยวพามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจกัน กุญแจนะครับเป็นกุญแจอัจฉริยะ smart key นะครับ ลูกค้าเวลาเราล็อกรถนะครับ หูกระจกก็จะพับให้นะครับ เวลาเราเปิดล็อกนะฮะนี่หูกระจกก็จะเปิดให้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ลูกค้านี่เป็นเบาะไฟฟ้านะ สามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง ปรับเอนซ้ายขวาได้เลย สูงต่ำได้นะครับ นี่นะครับ ถือว่าครบครันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับ เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดสตาร์ทได้เลย ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ อันนี้คือเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ ลูกค้า ถ้าแบตเตอรี่เต็มนะครับ เครื่องยนต์ทำงานเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ให้ดูไมล์อีกทีหนึ่งนะครับ ไมล์น้อยมากเลยนะครับ ไมล์แค่ 6,996 กิโลนะครับ อันนี้ไมล์แท้เลยนะครับ รถ test drive แท้ๆเลยนะครับ สัญลักษณ์นะครับ ไฮบริดนะครับ ก็จะขึ้นทำงานนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นหุ้มหนัง 3 ก้านมาแล้วนะครับ ลูกค้า หุ้มหนังมี สามารถรับโทรศัพท์ตรงนี้ได้นะครับ สามารถเลื่อนเพลง ปรับโหมดต่างๆนะครับ ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ถุงลมนะครับ ถุงลมให้มา 7 จุดนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ แล้วก็ ตรงเข่าลูกค้านะฮะ เป็นถุงที่ 7 เวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับมันจะ save ชีวิตผู้โดยสารนั่นเองนะครับถือว่าเป็นรถไฮบริดที่ ถือว่า คันใหญ่แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าเองนะครับ มิติโดยรวมนะครับจากหัวถึงเพดานนะครับเข้ามานั่งก็ถือว่ากว้างขวางนะครับระบบไฟต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับว่าปรับกระจกนะครับพับหูกระจกระบบ4บานนะครับประตู4บานนะครับอยู่ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับสามารถปรับได้นะครับโอเคเลยครับผมพามาดู ชุดเครื่องเสียงแล้วก็คอนโซลฝั่งนี้นะครับลูกค้าไล่ตั้งแต่นี้เลยนะครับเบรกนะครับเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับลูกค้าไม่ใช่เบรกมือแบบดึง สมัยก่อนแล้วนะฮะนี่นะครับเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับสามารถกดแล้วก็เป็นเบรกมือนั่นเองนะฮะแต่ว่าแทนด้วยระบบไฟฟ้านะครับมีโหมดต่างๆให้เลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด EV นะครับนี่นะครับ โหมด EV นะครับตัวนี้เป็นโหมด CSC นะครับพูดภาษาบ้านๆนะฮะคือระบบกันลื่นนะฮะ มีโหมดให้เลือกใช้ต่างๆมากมายเลยนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับเป็นตัวเลขนะครับมี ระบบ แอร์ให้เลยนะครับเครื่องยนต์นะครับจะบอกสถานะนะครับว่าเป็นตอนนี้ทำงานเครื่องยนต์หรือทำงานด้วยแบตเตอรี่นะครับคือเครื่องยนต์จะสลับกันนะครับถ้าแบตเตอรี่เต็มนะครับเครื่องยนต์จะดับถ้าแบตเตอรี่มันอ่อนนะฮะเครื่องยนต์จะทำงานเพื่อให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดนั่นเองนะครับสมรรถนะสูงสุดนั่นเองนะครับ องค์ประกอบนะครับเบาะนะครับเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้วยด้ายสีขาวนะครับแล้วก็มีรูเล็กๆนี่นะครับเพื่อระบายอากาศนะครับถือว่าออกแบบมาครบครันเลยทีเดียวนะครับโหมดต่างๆเวลาถอยนะฮะ ลืมบอกนะฮะเวลาถอย นะครับก็จะมีภาพนี่นะครับขึ้นโชว์ข้างหลังลูกค้าเลยว่ามีวัตถุข้างหลังไหมนะครับ โอเคเลยนะครับเดี๋ยวพาไปนั่งเบาะหลังกันดีกว่าครับลูกค้า ข้างหลังนะครับลูกค้าก็ถือว่ากว้างขวางนะครับจากหัวถึงเพดานได้โปร่งโล่งสบายนะครับหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับมีที่พักแขนให้นะครับสามารถใส่แก้วน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับถือว่า นั่งข้างหลังสบายมากเลยนะครับเป็นระดับ VIP เลยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับลูกค้ามาใหม่เลยทีเด็ดเลยนี่ครับนี่มีแอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปแย่งแอร์จากคนข้างหน้าแล้วนะครับ สามารถเปิดแอร์ข้างหลังได้เลยนะครับ คล้ายๆ Camry แล้วนะฮะลูกค้า Option ให้มาเกือบ Camry แล้วนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเก็บสัมภาระข้างหลังแล้วครับ แล้วก็เครื่องยนต์กัน นอกจาก จะเปิด ท้ายรถจากข้างในนะครับ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบาย สามารถเปิดจากที่กุญแจตรงนี้ได้นะครับ เรากดแช่ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถเปิดเอาของได้นะครับ ห้องสัมภาระนะครับ ข้างหลังขนาดใหญ่นะครับ สามารถจุของได้เยอะเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มียางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะครับ ในกรณีฉุกเฉินนะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปใช้ได้อย่างทันท่วงทีนะครับ สามารถเดินทางต่อได้เลยนะครับ ถือว่าให้ความอเนกประสงค์และเก็บของได้เยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Toyota ALTIS 1.8 Hybrid นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันครับลูกค้า พามาดูเจ้าห้องเครื่องคันนี้กันนะครับ ลูกค้านี่นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ผนวกกำลัง 2 เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีเบนซินนะครับ สามารถรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์9195 ได้นะครับ แล้วก็ E20 ได้นะครับ ตัวนี้นะครับหลายคนยังไม่เข้าใจนะครับ ผม ไผ่จะอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ มันจะมี 2 เครื่องยนต์นะครับ นี่เครื่องยนต์ ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องยนต์ปกตินะครับ สมมุติว่าเครื่องยนต์แบตเตอรี่ตัวนี้ มันทำงานอ่อนนะครับ เราเปิดแอร์เครื่องเสียงอะไรต่างๆนะครับ มันกินแบตกินไฟเข้าไปนะครับ แบตอ่อนนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะทำงานนะครับ ชาร์จแบตเข้ามาที่แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ แล้วก็มอเตอร์ตัวนี้ก็จะทำงานขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เครื่องยนต์จะดับไปนะครับ ทำให้ เราประหยัดน้ำมันคือเครื่องยนต์ตัวนี้มันไม่ได้ทำงานตลอดเวลานะครับ พอแบตเตอรี่อ่อนนะครับ เครื่องยนต์ติด พอแบตเตอรี่เต็มนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ก็จะดับนั่นเองมันจะทำงานสลับควบคู่กันไปนะครับ อธิบายให้ฟังแบบง่ายๆบ้านๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถ เดินทางไกลได้สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเอาแล้วแบตหมดเราต้องไปชาร์จที่ไหนไม่ต้องครับ เครื่องยนต์มันทำงานสลับควบคู่กันเองนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจเจ้า Toyota ALTIS นะครับ 1.8 Hybrid นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับของ Hybrid นะฮะ ตัวนี้ปี 2019 นะครับ ราคาเปิดแค่ 789,000 นะครับ ย้ำนะครับ 789,000 รถใหม่ราคาหลักล้านนะครับ ประหยัดน้ำมัน save ลงไปเหลือเกือบ 400,000 เลยนะครับ ลูกค้ารถ test drive ได้แท้นะครับมาอยู่แค่ 6,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ warranty รถใหม่เหลือเต็มนะครับ ลูกค้าใครสนใจนะครับ ดูรถตัวจริงนะครับ เข้ามาโทรหาไผ่ได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ มีบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว โอกาสหน้า มีคันไหนดีๆ เหมือนคันนี้เดี๋ยวไผ่รีวิวให้ดูสำหรับวันนี้ต้องขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ